หลังจากที่เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนออกคำสั่งกองทัพบุกขนาดใหญ่ในพื้นที่แคว้นเคอร์ซอนนิโคลาเยฟแต่กลับโดนกองทัพรัสเซียถล่มจัดหนักทำให้ทหารยูเครนเสียชีวิตไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย นายสูญเสียเครื่องบินรบ สี่ ลำ เฮลิคอปเตอร์ สาม ลำ รถถัง หกสิบสาม คัน รถหุ้มเกราะ สี่สิบแปด คัน ยานรบทหารราบ ห้าสิบเก้า คัน ถือว่าเป็นวันมหาวินาศของยูเครน สหรัฐและนาโต้คงไม่ผิดนัก แต่หากเซเลนสกี้และชาติตะวันตกยังคงสั่งบุกแต่ห้ามถอย ความสูญเสียก็จะเพิ่มหนักขึ้นไปเรื่อยๆแน่ ขณะที่เพจทนงแฟนคลับของนายทนงขันทองนักวิชาการด้านต่างประเทศได้วิเคราะห์ถึงสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนไว้อย่างน่าสนใจว่ายูเครนชิบหายเพราะหัวยุ่ง คาดว่าไม่เกินสิ้นปีนี้ยูเครนคงจะสิ้นชาติถูกรัสเซียยึดหมดทั้งประเทศ แน่นอนความผิดส่วนหนึ่งมาจากความยโสโอหังของโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนที่เป็นอดีตดาราตลกคาเฟ่เพราะว่าเขาไม่ยอมเจรจาประนีประนอมกับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียแต่เซเลนสกี้มีอำนาจเด็ดขาดจริงหรือในการบริหารประเทศ ความจริงหรือประมาณหนึ่งเดือนครึ่งหลังจากที่ปูตินสั่งกองทัพรัสเซียบุกยูเครน ก่อนหน้านั้นมีความพยายามระหว่างยูเครนจะเจรจาออมชอมกันเพื่อยุติสงครามโดยพี่หนวดจิ๋มเรเซปโตยิบแอร์โดอันผู้นำของตุรกีเริ่มจะเป็นสื่อกลาง ประเด็นหลักที่จะตกลงกันคือรัสเซียจะได้ครอบครองไครเมียและดอนบาสซึ่งเป็นดินแดนเดิมของรัสเซียมีผู้ที่มีเชื้อสายรัสเซียอาศัยเป็นส่วนใหญ่และมีพื้นที่รวมกันประมาณกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของดินแดนยูเครนนอกจากนี้ยูเครนจะรับปากว่าจะไม่เข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต เซเลนสกี้คล้อยตามกับการเจรจาในลู่ทางนี้เพราะรู้ดีว่ากองทัพยูเครนไม่มีทางสู้กองทัพรัสเซียได้และจำต้องได้รับความช่วยเหลือทั้งการเงินและอาวุธยุทโธปกรณ์เพียงแค่ยันกองทัพรัสเซียได้ชั่วคราวชั่วคราว หลังจากที่รัสเซียเปิดฉากบุกยูเครนได้ไม่นานในปลายเดือนกุมภาพันธ์หัวยุ่งกับไบเดนต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเซเลนสกี้ไม่รอดเตรียมหาทางหนีทีไล่ให้อพยพลี้ภัยไปอยู่ต่างแดนหรือจะตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นไปไปมามาหัวยุ่งกับไบเดนเกิดเปลี่ยนใจระหว่างทางต้องการซื้อเวลาสงครามยูเครนเพราะคาดว่ามาตรการแซงชั่นรัสเซียที่สหรัฐกับยุโรปร่วมมือกันน่าจะได้ผลทำให้รัสเซียล่มสลายกลับไปอยู่ยุคหินหัวยุ่งลงทุนเดินทางไปเคียฟในช่วงต้นเมษาเพื่อสั่งการให้เซเลนสกี้ยกเลิกการเจรจาประนีประนอมกับรัสเซียให้เดินหน้าทำสงครามกับรัสเซียต่อไปและปล่อยข่าวว่าความช่วยเหลือจากตะวันตกที่ให้กับยูเครนจะทำให้กองทัพรัสเซียปราชัยในที่สุดพูดง่ายๆยูเครนจะรบกับรัสเซียจนถึงทหารคนสุดท้าย ไบเดนรีบรับลูกจากหัวยุ่งแสดงตัวเป็นเสี่ยขาใหญ่พร้อมเทเงินให้ยูเครนจนหมดกระเป๋านักการเมืองจากค่ายริพับลิกันและเดโมแครตก็เห็นเหมือนกันเป็นฉันทามติว่าสหรัฐต้องช่วยยูเครนรบจนกว่าจะสามารถขับไล่ให้รัสเซียล่าถอยออกไปจากดินแดนยูเครนอย่างอัปยศอันนำไปสู่แผนการงบประมาณช่วยเหลือยูเครนทางทหารมูลค่า ห้าหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ไม่นับความช่วยเหลืออื่นๆอีกจิปาถะ สงครามยูเครนเปิดโอกาสให้นักการเมืองอเมริกันร่วมมือกับฝ่ายความมั่นคงเพนตากอนหรือพวก Military Industry Complex อุตสาหกรรมการทหารปล้นงบประมาณแผ่นดินของสหรัฐอย่างสบายอารมณ์เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเงินช่วยเหลือและอาวุธที่ส่งไปช่วยยูเครนจะถึงมือยูเครนจริงๆอย่างมาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเข้ากระเป๋าพวก Military Industrial Complex หมด นายจูเลียน อัสซาจผู้ก่อตั้งวิกิลีกซึ่งขณะนี้กำลังต่อสู้คดีส่งผู้ร้ายข้ามแดนจากอังกฤษไปสหรัฐในข้อหาบ่อนทำลายความมั่นคงจากการเอาความลับของสหรัฐไปเปิดเผยได้เคยให้สัมภาษณ์ว่าสาเหตุเดียวที่สหรัฐทำสงครามอัฟกานิสถานลากยาวเป็นเวลายาวนานถึง ยี่สิบ ปีโดยไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเพราะว่าเพนตากอนต้องการเบิกงบประมาณทางทหารอย่างไม่มีที่สิ้นสุดสงครามยูเครนก็ไม่ต่างจากสงครามอัฟกานิสถานหรือสงครามอื่นๆที่สหรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยที่โดยเนื้อแท้แล้วเป็นการทำธุรกิจสงครามดีๆนี่เองเมื่อหัวยุ่งสั่งเซเลนสกี้ไม่มีทางเลือกต้องเล่นละครเต้นแรงเต้นกาตามเพราะว่ารัฐบาลยูเครนและกองทัพยูเครนอยู่ได้เพราะได้รับการสนับสนุนจากตะวันตกถ้าถูกปิดก๊อกเมื่อไหร่ก็เจ๊งเมื่อนั้น ปูตินก็อ่านเกมออกล่วงหน้าอยู่แล้วว่าอังกฤษสหรัฐ อี ยู และนาโต้ไม่ต้องการให้สงครามยูเครนสงบจึงสั่งให้กองทัพรัสเซียเดินหน้าลุยทำสงครามในดอนบาสอย่างเต็มที่เมื่อยึดดอนบาสได้และสามารถปิดล้อมทางทะเลทั้งหมดเคียฟจะกลายเป็นลูกไก่ในกำมือของรัสเซียแม้ว่าสื่อและนักวิเคราะห์รวมทั้งผู้นำตะวันตกจะออกมาให้ข่าวในทิศทางเดียวกันว่ารัสเซียกำลังเพลี่ยงพล้ำทหารยูเครนสร้างความเสียหายให้กองทัพรัสเซียอย่างมากการแซงชั่นจะทำให้รัสเซียพ่ายแพ้ในสงครามยูเครนในที่สุดแต่ความจริงในสมรภูมิเป็นอีกเรื่องเพราะว่ากองทัพรัสเซียกลับเป็นฝ่ายถล่มกองทัพยูเครนจนย่อยยับแม้ว่าสัดส่วนของทหารรัสเซียต่อยูเครนจะอยู่ที่ หนึ่งต่อสาม ก็ตาม ในเดือนพฤษภาคมนายเฮนรี่คิสซิงเจอร์เจ้าพ่อ elite ตัวจริงได้แสดงความเห็นผ่านเวทีของ World Economic Forum ว่าได้เวลาแล้วที่ยูเครนต้องยอมรับความจริงว่าไม่สามารถที่จะสู้รบปรบมือกับรัสเซียได้เขาแนะนำให้ยูเครนยอมเสียดอนบาสกับไครเมียให้กับรัสเซียจะได้รักษาดินแดนส่วนที่เหลือไม่งั้นอาจจะเสียยูเครนทั้งประเทศคิสซิงเจอร์เป็นนักยุทธศาสตร์ระดับโลกระหว่างดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสมัยนิกสันเขาเป็นผู้ริเริ่มเปิดความสัมพันธไมตรีระหว่างสหรัฐกับจีนเพื่อใช้จีนถ่วงดุลกับสหภาพโซเวียต เอาเข้าจริงคิสซิงเจอร์ใหญ่กว่านิกสันเสียอีก คิสซิงเจอร์คงจะคิดคำนวณแล้วว่ามันไม่คุ้มที่สหรัฐและนาโต้จะหนุนยูเครนอีกต่อไป เพราะว่ายิ่งรบนานต้นทุนจะสูงขึ้น ไม่คุ้มกับรายจ่าย สู้หันโฟกัสมายังภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจะดีกว่า เพื่อปิดล้อมจีน โดยยอมทิ้งยูเครน เพราะว่าจีนจะเป็นภัยต่อความเป็นมหาอำนาจของสหรัฐและตะวันตกมากกว่ารัสเซีย เราถึงได้เห็นความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐปะทุขึ้นมาในกรณีไต้หวัน โดยที่สหรัฐต้องการสนับสนุนให้แยกตัวเป็นอิสระจากจีน มีการส่งกองทัพเรือที่เกรียงไกรไปยั่วยุจีน เพื่อให้จีนออกอาวุธ ก่อนจะได้ถือโอกาสแซงชั่นจีนให้รุนแรงกว่าที่แซงชั่นรัสเซีย ดูเผินๆคำแนะนำของคิสซิงเจอร์ในเรื่องท่าทีของสงครามยูเครนไม่ได้รับความสนใจจากหัวยุ่งกับไบเดน แม้ว่าทั้งคู่จะรู้ดีว่าไม่สามารถอุ้มชูเซเลนสกี้ได้ตลอดรอดฝั่ง แต่ถ้าต้องการเทเซเลนสกี้ไปเลยก็จะทำให้เสียหน้าหมดเครดิตของความเป็นผู้นำโลกของสหรัฐและอังกฤษบริวารประเทศอื่นๆจะตีจาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งซาอุดิอาระเบียและประเทศอาหรับที่เริ่มแปรพักหันไปคบกับรัสเซียกับจีนมากขึ้น โดยไม่เกรงใจสหรัฐและอังกฤษอีกต่อไปเหมือนเดิม มันจึงกลายเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับหัวยุ่งกับไบเดนในเวลานี้ จะหนุนเซเลนสกี้ต่อไปก็จะไม่คุ้มทุน ครั้งจะเทตัวตลกก็จะทำให้เสียภาพพจน์ของความเป็นผู้นำโลกที่บ่มีไกด์เดือนที่ผ่านมาคิสซิงเจอร์ออกเตือนสหรัฐและตะวันตกรอบสอง โดยคราวนี้พูดชัดเจนว่าสหรัฐและตะวันตกเข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนโดยไม่รู้ว่ามันจะจบลงอย่างไร หรือมันจะนำไปสู่จุดหมายปลายทางอะไร สำหรับปูตินแล้ว รัสเซียปิดประตูแพ้ทุกด้านไพ่ตายคือใช้นุก แต่รัสเซียคงไม่ใช้นุกกับยูเครนที่ถือว่าเป็นดินแดนของรัสเซียอยู่แล้ว ถ้าจะใช้นุกคงจะใช้กับโปแลนด์หรืออังกฤษหลังยึดยูเครนได้แล้ว ปูตินน่าจะเดินหน้าทำสงครามยูเครนต่อเพื่อที่จะท้าทายนาโต้และสหภาพยุโรป โดยสมรภูมิต่อไปอาจจะเป็นโปแลนด์ เพราะว่าโปแลนด์แทงข้างหลังรัสเซียมาตลอดในความเห็นของปูติน รัสเซียจะไม่สามารถอยู่ได้อย่างสงบสุขปลอดภัยตราบเท่าที่นาโต้และ อี ยู ยังคงดำรงอยู่ในรูปแบบปัจจุบัน นางลิสทรัสรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษ และว่าที่นายกหญิงที่จะมาแทนหัวยุ่ง รู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เธอจึงขู่รัสเซียกลับด้วยการบอกว่าถ้าได้รับเลือกให้เป็นผู้นำอังกฤษ เธอจะไม่ลังเลที่จะยิงนุกอย่างน้อยสองลูกจากเรือดำน้ำไทรเดนเข้าหาศัตรู รัฐไม่ได้เอ่ยชื่อว่าประเทศใดเป็นศัตรู แต่เป็นที่รู้ทั่วไปว่าเธอหมายถึงรัสเซีย หรืออาจจะรวมถึงจีนด้วยก็ได้ ปูตินจะตีความคำพูดของทรัสเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากการประกาศสงครามของอังกฤษต่อรัสเซียอย่างเปิดเผย ปูตินคงคิดในใจว่าอังกฤษมีแค่สองลูก แต่รัสเซียมีหลายแท่ง แต่ละแท่งขนาดยักษ์ทั้งนั้น สรุปแล้วยูเครนเดินทางมาถึงจุดที่อาจจะสิ้นชาติในเร็ววันนี้จากสงคราม เพราะว่านาโต้ใช้ยูเครนเป็นฐานในการปิดล้อมรัสเซีย และสนับสนุนให้เคียฟทำสงครามฆ่าล้างชาวดอนบาส ที่ส่วนมากมีเชื้อสายรัสเซียมาเป็นเวลา สิบสี่ ปี กองทัพยูเครนเป็นกองทัพนาโต้ดีๆนี่เอง เพราะว่าได้รับการฝึกฝนได้รับเงินช่วยเหลือพร้อมอาวุธมาตลอด ในเดือนเมษายน ยูเครนอาจจะพอรักษาดินแดนส่วนใหญ่ของประเทศได้ หากยอมสูญเสียดอนบาสและไครเมียไปให้รัสเซีย และสัญญาว่าจะไม่เข้าร่วมนาโต้ แต่หัวยุ่งเป็นตัวเจ้ากี้เจ้าการสั่งไม่ให้เซเลนสกี้ยอมแพ้ ให้ทำสงครามต่อไป จนทำให้กองทัพยูเครนเวลานี้สูญเสียทหารไปแล้วจากสงครามอย่างน้อย สองแสน นาย ไม่นับที่ได้รับบาดเจ็บและหนีทัพอีกเป็นจำนวนมาก ยูเครนจึงกลายเป็นดินแดนแม่ม่ายหรือเมืองลับแล เพราะว่ามีแต่ผู้หญิงหาผู้ชายไม่ได้ เพราะว่าผู้ชายตายไปหมดจากสงคราม หัวยุ่งเพิ่งจะส่งข้อความที่เป็นข่าวร้ายไปให้เซเลนสกี้ได้รับทราบว่าอังกฤษได้ส่งเงินส่งทองพร้อมอาวุธเพียบให้ยูเครนรบกับรัสเซียเต็มที่แล้ว เมื่อถึงสิ้นปีจะไม่สามารถให้ความช่วยเหลือได้อีกต่อไป เพราะอังกฤษก็มีปัญหาเศรษฐกิจที่หนักหน่วงให้ยูเครนช่วยตัวเองก็แล้วกัน